สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูการเข้าออเดอร์ด้วยโปรแกรม เอช สี่สิบสอง กันนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ Time Frame เอ็ม ห้า นะครับ มีแท่งเทียนปิดเหนือเส้นปะบนพร้อมกับลูกศรนะครับ ส่งผลต่ออีก สอง แท่งเทียนข้างหน้า ตอนนี้เงื่อนไขแท่งเทียนที่กำลังขยับอยู่นี้นะครับ ก็ครบแล้วนะครับ ก็คือมีจุดข้างล่างแล้ว ตอนนี้เราจะรอสกอร์นะครับให้มากกว่า เก้าสิบ แล้วก็ตัวกล่องข้อความขึ้นคำว่า up นะครับ แท่งเทียนปิดนะครับผม เราเข้าออเดอร์ได้เลย เพราะเงื่อนไขตามที่เรารออยู่ก็มาครบแล้วนะครับ ตั้ง ที พี ไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดนะครับ ส่วน เอส แอล เราจะตั้งไว้ล่างเส้นปะนะครับผม เราก็มารอดูกันว่าออเดอร์นี้จะถึง ที พี ไหมครับ จากกล่องข้อความนะครับผมจะสังเกตเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี ทั้ง สาม Time Frame นะครับ ก็เขียวทั้ง สาม Time Frame ด้วย แล้วก็อยู่เหนือเส้นศูนย์นะครับ อีกอย่างตัว Signal นะครับ ก็เขียวถึง หก ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นออเดอร์นี้น่าจะโอกาสถึง ที พี ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะถึง ที พี ไหมครับผมโอเคครับ ถึง ที พี ไปที่เรียบร้อยนะครับ กับโปรแกรม เอช สี่สิบสอง นะครับ ท่านใดที่ชอบเทรดสั้นนะครับ ใน เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า นะครับผม ความเสี่ยงต่ำ ไม่ต้องถือออเดอร์ข้ามวันนะครับ ท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยให้คำแนะนำนะครับผม ขอบคุณมากครับ